สวัสดีครับฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของการตลาดกันนะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยงหอยเชอรี่มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้ามีปริมาณพอสมควรเนี่ยก็ ต้องมองเรื่องของการตลาดไว้บ้างนะครับ วันนี้จะยกตัวอย่างของ การตลาดแบบ แบบออนไลน์ หมายถึงว่า มีคนสั่งซื้อจากต่างจังหวัดเนี่ยเพื่อเอาไปไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของฟ้าใสฟาร์มก็ส่วนใหญ่ก็ จะมีคนสั่งมาทางออนไลน์กันนะครับ วันนี้ก็มีสั่งมาห้าสิบตัวนะครับ ตัวละสิบบาท นี่เป็นตัวที่มาคัดแยกตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวก็ขนาดเหรียญสิบ นะครับ ก่อนส่งเราก็ นำมาขัดก่อนเพราะว่า ฟ้าใสฟาร์มเนี่ยเลี้ยงมันจะเป็นน้ำประปาในเมือง นะครับ ก็ต้องมาคัดเพศผู้เพศเมียก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเพศ เพศไหนเพศ เพศเมียเนาะ ก็ดูยากพอสมควรนั่นแหละนะครับ ต้องใช้วิธีการลูบลูบฝามันนะ พวกนี้เอามาขัดแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ไม่ขัดมันก็จะไม่สวยเพราะว่าเลี้ยงที่น้ำประปาเนี่ย หอยนี่เขาจะสร้างสี จะสร้างสีขึ้นมาหรือมีตะไคร่เกาะบ้างอะไรบ้างเราต้องทำความสะอาดก่อนก่อนส่งนะครับ วันนี้ก็เลยลองลองมาคัดดูนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้แน่นอนเพราะว่าดูปากเขาหนาๆอยู่นะครับ ก้นเขาก็สีเดียวกันกันกับเปลือกนะครับ ต้องคัด ทั้งเพศผู้เพศเมียไปให้สูสีกันนะครับ ก็มีมีคนสั่งมาห้าสิบตัวนะครับ เดี๋ยวก็ส่งไป เดี๋ยววันจันทร์นี้จะส่งไปแหละนะครับ ก็ต้องพิถีพิถันนั่นแหละนะครับ เพราะว่า ต้องเอาของที่ดีที่สุด ส่งไปเขา นี่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ถ้ายังไม่ขัดสีจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเอามาขัดแล้วนะสีก็จะสวยขึ้น นี่ตัวที่ เอามาขัดแล้วนะครับ ขัดแล้วก็เริ่มเป็นสีเหลืองดูสวยขึ้นหน่อยนะครับเลี้ยงไปอีกหน่อยนึงเดี๋ยวก็ไข่แล้วนะครับ พวกนี้หอยมัน เริ่มได้ขนาดแล้วนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญสิบแล้วอ่ะ นะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ ที่เราจะ ขายหอยได้ก็ ขายแบบตลาด ออนไลน์นะครับ เราก็ลงเรื่องราวของเราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครก็สนใจเขาก็โทรมาหาเราเองนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำในเรื่องของทำตลาดออนไลน์ คือเราต้องต้องเปิดตัวเองนะครับ ผมก็ทำลง YouTube ไปแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีคนโทรมาสอบถามบ้างมาปรึกษาบ้าง บางคนก็สนใจเขาก็สั่งเรา ถ้าเขาไม่สนใจเรื่องสีเปลือกเท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าที่ของผมมันจะเป็นสีสีทองสนิมซะส่วนใหญ่ แต่ก็เหลืองอยู่เนื้อเนื้อเขาก็เหลืองแข็งแรงดีนะครับ นี่ก็เอาเตรียมน็อกเตรียมน็อกทำให้เขาสลบ ให้เขาหลับก่อนนะครับ ก็เตรียมจะส่ง นี่ยังไม่ยอมหลับกันเลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องเอาผ้าผ้าออกเพราะว่ามันชื้น เลยไม่ค่อยอยากจะนอนกันเท่าไหร่นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ก็เปิดตัวนะครับ เปิดตัวเองนะครับ ลง YouTube บ้าง ลงตามช่องทางต่างๆบ้างนะครับ ให้เขารู้ว่าเราทำ นะครับ เดี๋ยวก็มีคนติดต่อมาเอง ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ